อ่าสวัสดีเพื่อนๆนี่อยู่ที่บ้านสวนธนาคารดินนะ เรา จะพามาดูความผิดพลาดที่เราไม่ค่อยได้กล่าวถึงให้เพื่อนๆได้ เห็นกันเท่าไหร่ ว่าจริงๆแล้วเรา <laughs> แต่ทำแต่ละอย่างกว่าจะประสบผลสำเร็จเราเจ็บปวดมากแค่ไหน บาดแผลมันใหญ่ขนาดไหน <laughs> อ่า นี่เป็นการ เพาะงอก เราจะทำเราตั้งใจจะทำเป็นอ่ะเพาะงอกกับไมโครกรีนเขาบอกมันจะไม่เหมือนกัน ผักผักที่เพาะงอก เห็นไหม ก็คือไอ้ที่เราดูดูเข้ามานั้น ก็เขาก็ใส่เมล็ดลงไปประมาณแพหนึ่งที่แบบพอดีกับก้นขวด แล้วมันเวลางอกมันก็จะแบบขึ้นมาแบบสวยไม่ดันกันอะไรเงี้ย แล้วเราก็ฉลาดกว่าเลย เราอยากทดลองเราใส่เม็ดไปเยอะกว่า ปกติ นึกว่ามันจะขึ้นเหมือนอ้อยเหมือนอะไรที่แบบเป็นสองชั้นสามชั้นแล้วมันจะแตกกอใหญ่อะไรประมาณนั้น <laughs> แต่มันไม่ใช่เลย มันทำให้ผักงอกเราดันกัน แล้วก็ต้นโก่งโค้งไม่สวยเห็นไหม ต้นโค้งนี่ก็คือเริ่มดันกัน แล้วก็เห็นไหมที่จริงแล้วต้องออกยอดแล้ว วันนี้วันที่ห้าเนาะ วันที่ห้าแล้วที่จริงเจ็ดวันมันก็ควรจะผัด เอาไปทานได้แล้วพูดง่ายๆแต่เนี้ยเกิดอาการดันกันแล้วก็มาแน่นกันที่ที่ที่ปากก็ไอกระปุกนะ เห็นไหม แน่นเกินไป บาดแผลนี้ยิ่งใหญ่นะ แต่รับรองว่าอ่า งานรอบต่อไปมันต้องดีกว่านี้แน่นอนเห็นไหม ตอนนี้เราก็ต้องมานั่งใช้ครีมเนี่ย คีบเอา ผักบุ้งที่ เนี่ยงอกแล้วโดนดันออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย เราต้องนั่งคีบออก เพื่อที่จะให้ข้างล่างเขาโตขึ้นมาได้ แต่อันนี้เราก็จะไปหว่านนะ ไปหว่านในกระบะนั้นเพื่อน เพื่อที่จะทำแบบเป็นผักบุ้งไว้ผัดต่อไปนะ เราคิดว่ามันน่าจะได้นะ ถ้าตามประสบการณ์เราแล้วเนาะ จริงๆแล้วไม่อยากใช้มือจับเท่าไหร่ โอเค คิดว่ามันน่าจะได้ทั้งสองอย่าง ก็คือ อ่า ได้ผักพองอกด้วย แล้วก็อันนี้เราก็จะไปได้ ต้นผักบุ้งด้วยไว้เอาไว้ผัดด้วยผักบักผักใบเขียวเรา แล้วก็จะไปหว่านอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ จะให้ความชื้นคิดว่ารากเขาน่าจะไปต่อได้นะ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้ดูทั้งสองอย่างก็แล้วกันนะ <laughs> นี่นะ เห็นไหม มันเป็นบาดแผลนะ ทุกอย่างเผื่อเราจะสำเร็จได้นะเพื่อน มันไม่ใช่ธรรมดานะ เราก็ทดลองไปเรื่อยนะ เรา อย่าหยุดเรียนรู้ แล้วก็อย่าหยุด อย่าหยุดพัฒนาตนเอง ก็คืออุปสรรคครั้งนี้ ครั้งหนึ่ง เราบอกความผิดพลาดครั้งหนึ่งมันก็เป็น เป็นแผล ให้เรา แต่หลังจากเรารักษาแผลหายแล้วเราก็จะเจริญเติบโตมากขึ้น ทุกครั้งที่ผ่าน เนี่ยความผิดพลาดหนึ่งครั้งไป เราก็จะ โตขึ้นอีกในระดับหนึ่ง เห็นไหม โดนมาหมดแหละ ทำพงทำไผ่ทำอะไรทำสะเดา กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะทุกคน ผ่านจุดนี้มาทั้งนั้น มันไม่มีใครที่ทำอะไรครั้งเดียวแล้ว สำเร็จได้เลย แต่มันก็เป็นการทดลองเราอยากรู้ เขาสอนมาอย่างหนึ่งแต่เรามาทำอีกอย่างหนึ่งเพราะเราอยากรู้ ต้นเหตุจากความอยากรู้อยากเห็นของเรา เราก็ต้องมานั่งแก้งานเห็นไหมแทนที่จะได้กินแล้ว แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยประสบการณ์ครั้งนี้มันคุ้มค่า เราก็จะไปหว่านใส่กระบะ เออใช้แกบเผา ไอ้นี่ใช้แกบเผารองกระบะแล้วเราก็จะไปหว่าน ผักพวกนี้ลงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะพรมน้ำเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูด้วยว่าเราหว่านแบบไหน เราจะพาติดตามอัปเดตว่าไอ้ที่หว่านไปนะ <laughs> มันจะได้กินไหมโอเคก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็สู้ๆนะสำหรับใครที่ ไม่ว่าจะทุกทุกสายงานแหละไม่ว่าจะเดินทางสายไหนก็ข้างก็ก็ช่าง เราก็จะต่างคนต่างมีความผิดพลาด บาดแผลระหว่างทางแหละมันจะหล่อหลอมเราให้ ให้ถึงจุดที่แบบประสบผลสำเร็จแล้วเรา จะกลับมาโม้ได้นะทุกคน มันจะได้บอกได้ว่า นะเพาะงอกผักเนี่ย ใส่เมล็ดแค่หนึ่ง หนึ่งหน้าไอ้นี่เขาเรียกอะไรวัสดุเพาะก็พอ อย่า อย่าเกินคำครู อย่าลืนความ <laughs> ภาษาอีสาน วันนี้นำเสนอว่าอย่าลืนความ อย่าลืนคว่ำ นะโอเค ก็ แหละมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ <laughs> เรื่องการเพาะงอกเพื่อนจะได้ไม่พลาดนะ เนี่ยจริงมันควรจะได้กินแล้วนะเนี่ยเห็นไหมต้นที่เขางอกขึ้นมาเขายาวอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็เขียวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันเนาะ